บุกตลาดค้าส่งต้นกำเนิดสินค้า gift shop สำเพ็งถ้าคุณเคยเดินตลาดสำเพ็งเคยสงสัยไหมว่าสินค้า gift shop จำนวนมากขนาดนี้และขายส่งกันในราคาเท่านี้ผู้ประกอบการสำเพ็งไปหามาจากที่ไหนคำตอบคือเมืองอีอูประเทศจีนนั่นเองเมืองค้าส่งสินค้าเบ็ดเตล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีสินค้ากว่า 2,100,000 SKU รวมแล้วกว่า 75,000 ร้านค้าและหนึ่งในสินค้าที่นำเข้ามาขายในประเทศไทยมากที่สุดนั่นก็คือสินค้า gift shop คลิปวิดีโอนี้จะพาไปบุกตลาดค้าส่งสินค้า gift shop กันที่ EU District 1 โดยชั้นที่ 2 จะเป็นโซนเครื่องประดับที่มีทั้งสร้อยคอ แหวน กำไล ต่างหู และสร้อยข้อมือ รวมไปถึงหนังยาง กิ๊บติดผม และที่คาดผมสวยๆ
อันนี้เรามาที่ร้านแรก ร้านแรกของเราเป็นร้านพวกกิ๊บ accessory ติดผมนะทุกคน คือร้านเนี้ยที่เข้ามาเพราะว่าหนึ่งเลย คือเขาดีไซน์ในส่วนของร้านน่ารักมาก แล้วก็แบบเขาอะสวยกระแทกตามาก ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะสำหรับสินค้าพวกกิ๊บติดผมอะอลังการมากๆอะราคาเริ่มต้นต่อชิ้นอยู่ที่1หยวนเท่านั้นจนถึงแบบ3หยวน อย่างตัวเนี้ยต่อชิ้นจะราคาอยู่ที่ 1.5 หยวน ถ้าจะเหมาเนี่ยคือเขาไม่ได้ขายเป็นโหลนะคะ เขาจะขายเป็นลังลังนึงจะมี 60 ชิ้น คือลูกค้าสามารถขอออเดอร์แบบนี้ได้เลย คือใน1ลัง 60 ชิ้นนะเขาจะแพ็คแบบนี้เลย สามารถ mix ในเรื่องของสีได้นะคะ มีหลายแบบมาก คือถ้าใครชอบแบบงานอลังการอลังการเพชรเยอะๆก็จะแนะนำแบบนี้ แบบแต่ถ้าเล็กๆมันก็มีเหมือนกันนะคะ เล็กๆน่ารักแบบนี้ กิ๊บคือมันค่อนข้างดีไซน์ใหม่มากเนี้ยคือยังไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยสักเท่าไหร่ คนดูดิดูเห็นปะ สวยมาก ถ้าใครสนใจอะตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่าชอบดีไซน์ แต่ว่าอยากเปลี่ยนตัว material เป็นแบบสี gold หรือว่าสี silver อย่างเงี้ย สามารถสั่งเปลี่ยนกับเขาได้เลย ตัวนี้เปลี่ยนได้เลยนะคะ อย่างอื่นก็มีนะคะทุกคน พวก อ่ะ เครื่องหงเครื่องหัวใดๆแบบว่าใครชอบคาดผมอะไรเงี้ย มีเหมือนกัน แบบนี้เอาไปใส่แบบว่าช่วงวันเกิดนะคะ อ่ะเมื่อกี้อลังการไปใครชอบเล็กๆแบบนี้ก็มี เห็นปะ นี่เล็กๆแบบนี้เลย เล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ ใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวอย่างเงี้ยใส่ได้ตัวนี้น่ารักมาก แต่ละร้านมันจะมีความสินค้าคล้ายๆกันแต่แบบจะไม่ได้เหมือนกัน 100% ขนาดนั้น แต่ว่าสินค้าเขาจะเน้นแบบขายส่งใครที่แบบเฮ้ยฉันมาแล้วฉันชอบแบบอยากจะซื้อสักชิ้น2ชิ้นกลับประเทศไทยอ่ะเขาไม่ขายนะทุกคนเขาขายเป็นลังเน้นขายส่งก็คือยังไงก็ได้กำไรแน่นอน ไปกันต่อค่ะ
นอกจากกิ๊บประดับเพชรแบบร้านแรกที่เราแวะแล้ว ยังมีกิ๊บดีไซน์อื่นๆอีกมากมายตลอด2ฝั่ง อีกหนึ่งร้านที่อยากแนะนำมากๆ คือร้านจำหน่ายหนังยางมัดผม
เดี๋ยวเรามาร้านที่เป็นกลุ่มแบบว่าหนังยางมัดผมบ้างดีกว่า ร้านนี้น่ารักมาก อันนี้เมื่อกี้ลองถามเขามา ถ้าใครสนใจที่เป็นหนังยางสีๆแบบเนี้ย ราคาต่อแพ็คที่แบบว่ามีหลายวงแบบเนี้ย น่าจะประมาณ 20 วงเนาะ อันเนี้ยจะราคาอยู่ที่ 1.2 หยวน 5 บาท 6 บาทประมาณปะ 5 บาท 6 บาท แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากจะได้เยอะสามารถ mix ได้เลยตรงนี้คือหยิบได้ประมาณ 15 ชิ้นนะคะ ส่ง 15 ชิ้นแบบนี้นะ 15 ชิ้น ราคาต่อชิ้นอยู่ที่ 1.2 หยวน แต่ถ้าใครอยากได้เป็นกริปแบบนี้นะคะ จะราคาส่งอยู่ที่แพ็คละ 1.3 หยวนนะคะ ก็คือสามารถ mix ได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากแบบไปขายส่งเป็นแบบว่าจำนวนเยอะๆเลยจะแนะนำเป็นแบบว่าเป็นลังแบบนี้ คือกล่องนึงมันจะมีหลายสีมากไล่สีแบบนี้เลยเป็นหนังยางแบบว่ามัดผมสวยๆนะคะ เอาไปขายอะต่อกล่องอะต่อกล่องนะทุกคนต่อกล่องคือราคาอยู่ที่4หยวน ส่งทั้งหมดนี้นะคะ จะมีด้วยกัน 20 กล่องแบบนี้ ราคาส่งก็คือตีเป็นเงินไทยก็ 400 บาทต่อแพ็คแบบนี้เลย มีหลายสีมาก มีทั้งสีฟ้า สีชมพู ก็คือสามารถเลือกได้เลย mix ได้เลย หรือถ้าแบบว่าใครไม่ชอบดีไซน์เรียบๆแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะมีดีไซน์ที่มันเป็นการ์ตูนน่ารักแบบนี้ แบบนี้ก็มีนะคะ ราคาแบบพวกกิ๊บพวกนี้ราคาอยู่ที่ 1.2 หยวนเลย ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5-6 บาท ประมาณนั้นก็เกือบ10 บาท ถูกมาก เอาไปขายที่แบบว่าคนไทยอย่างเงี้ย10 บาท 20 บาทก็คือยังได้กำไรเลย แล้วคือแบบเขาแต่ละแบบคือน่ารักมากทุกคน อ๋อ เหมาะมาก ทำหายบ่อยมาก 20 หยวน แพ็คละ 20 หยวน ขายปลีก ขายปลีกนะ บางร้านต้องคุยดีๆ หรือว่าถามดีๆนะว่าบางร้านเขาขายปลีกหรือขายส่งไหม บางคนอยากจะแบบ budget ไม่เยอะ งบในการลงทุนไม่เยอะ ก็ลองถามในส่วนของการขายปลีกก่อน เอาแบบไปลองขายเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน แต่ต้องคุยกับสื่อสารกับเขาดีๆ ต้องบอกก่อนว่าใครที่มาเดินตลาดค้าส่งที่ประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นเมืองไหน อี้อูกวางโจวฝอซานอะ คือเขาไม่พูดภาษาอังกฤษดีกว่าทุกคน ทุกคนเขาไม่พูดภาษาอังกฤษก็จะพูดเป็นภาษาจีนนะคะ แนะนำว่าให้รู้ภาษาจีนไว้นิดนึง หรือว่าทางที่ดีที่สุดให้มีไกด์นะคะ ถ้าใครสนใจไกด์ติดต่อ CTW CARGO มาได้เลยนะ
สินค้าที่อี้อูเกือบทั้งหมดจะเป็นสินค้าที่ขายส่งกันเป็นลัง มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อ เหมาะมากๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการซื้อเพื่อนำไปขายต่อ และในชั้นเดียวกันมาต่อกันที่ร้านเครื่องประดับกันบ้าง
อันนี้เราจะมาที่ร้านจิวเวลรี่กันบ้างนะคะ คือร้านจิวเวลรี่ทุกคนมันมีแบบสวยเยอะมากๆ แบบงานเกรดคุณภาพงานเกรดแบรนด์ก็มีนะ แต่เนี้ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะงานที่เป็นแบบว่างานแฟชั่นงานทั่วไป ซึ่งอันเนี้ยค่ะราคาเขาอะมีแบบว่าเริ่มต้นถูกมากๆเลย แต่ว่าสินค้าไม่ได้ยกลังแบบหลายๆร้านที่เราไปเจาะมา ตัวเนี้ยจะยกแบบเป็นโหล 12 ชิ้น จะมีแบบน่ารักน่ารักเยอะมากทุกคน ใครที่แบบเป็นสาวออฟฟิศสาวทำงานสาวนักศึกษาแบบเนี้ยใส่ได้เลย น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะคนแต่ละร้านอะมันมีดีไซน์ของตัวจิวเวลรี่ไม่เหมือนกัน ถ้าใครแบบว่าอยากจะลองมาเดินตลาดเพื่อดูแบบด้วยตัวเองอะแนะนำเลยให้มาจับสินค้า เพราะว่างานเขาอะค่อนข้างจะมีคุณภาพดีมากๆ อย่างอันนี้อะเป็นตัวเรือนสีโรเดียม หลักๆของร้านนี้ที่มานะคะ จะเป็นตัวเรือน2สีก็คือจะเป็นสีโรเดียมสี silver กับสี gold หรือว่าสีทองนะคะร้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นดีไซน์เป็นงานห่วงเนาะ ใครที่ชอบใส่ต่างหูแล้วแบบแป้นหลุดแป้นหายจะแนะนำเป็นงานแบบนี้ เรียบๆแบบนี้ก็มี คือถ้าสนใจอ่ะ อันนี้เขาจะขายเป็นยกโหลนะคะ ราคาเริ่มต้นแบบถูกมากๆ ไม่กี่หยวนเท่านั้น นอกจากตัวที่มันเป็นงานเล็กๆ minimal everyday look แบบนี้มันจะมีงานที่เป็นงานเซตใหญ่งานกาล่าแบบนี้ก็มี ตัวนี้มันจะราคาแบบว่าไม่แพงทุกคน แต่ว่าถ้าจะสนใจอ่ะตัวนี้ขั้นต่ำในการสั่งซื้อเพียงแค่ 6 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นพวกเล็กๆแบบนี้จะอยู่ที่โหลหนึ่งขายส่งนะ แต่ถ้าเป็นใหญ่ๆแบบนี้6ชิ้นสั่งได้เลย
โดยสินค้าที่พาไปชมจะเป็นสินค้า gift shop ประเภทของใช้ส่วนตัวและเครื่องประดับต่างๆ ซึ่งที่เมืองอีอูยังมีสินค้า gift shop อีกมากมาย ไม่ว่าจะสินค้าประเภทอุปกรณ์เครื่องเขียน กล่องของขวัญ ของแต่งบ้าน หรือสินค้าตามเทศกาลก็ตาม โดยจะเน้นขายส่งในจำนวนมากทำให้ต้นทุนต่อชิ้นยิ่งถูกลง เหมาะสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจขายส่ง CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย พร้อมบริการ Go to China พาเดินตลาดค้าส่งที่จีน
CTW CARGO.